สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกับ Dr. Green นะคะ วันนี้เนี่ยก็มากับพี่เมย์นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องปรับแรงดันนะคะ ไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะที่ ใช้นะคะก็คือควบคุมนะคะทั้งบ้านนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นนะคะ MICROTEK นะคะ ห้า เค วี เอ นะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นที่คนใช้กันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะรองรับนะคะ ไฟตกเนี่ยได้ต่ำสุดนะคะ ก็คือ เก้าสิบ โวลต์นะคะ และยังสามารถที่จะทำไมคะ รองรับไฟเกินนะคะ ได้ถึง สามร้อย โวลต์นะคะ ปรับแรงเพิ่มไฟไวออโต้อัตโนมัติอย่างแท้จริงนะคะ บ้านใครนะคะที่อยู่ปลายสายเดินสายไกลรากสายไกลนะคะ อยากจะใช้เครื่องแก้ปัญหาไฟตก อยากใช้เครื่องกันไฟตกนะคะ แนะนำนะคะให้มาใช้ของ Doctor Green นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยวัตต์เต็มนะคะ แอมป์เต็มอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าโอ๊ยบ้านอยู่ปลายสายนะคะสวนอยู่ปลายสายนะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยใช้เครื่องปั่นไฟอยู่นะคะ เจอปัญหาก็คือถ้าในกรณีใช้เครื่องปั่นไฟเนี่ยส่วนมากนะคะจะเจอปัญหาไฟเกินถูกต้องไหมคะ ถ้าเจอปัญหาไฟเกินแบบนี้นะคะ แนะนำนะคะให้มาที่ Doctor Green นะคะ มาสามารถที่จะใช้เครื่องกันไฟตกนะคะ แก้ไฟตกตัวนี้นะคะ ที่เป็นรุ่นอัตโนมัติอย่างแท้จริงนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้เนี่ย ห้า เค วี เอ นะคะ ตัวละ หกพันห้าร้อย เท่านั้นเองค่ะ ราคานี้นะคะส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ สินค้าเนี่ยรับประกันให้หนึ่งปีนะคะ แล้วก็เรื่องอะไหล่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ อะไหล่มีอยู่ทุกตัวอยู่แล้วนะคะ ครบทุกอย่างอยู่แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมองหาหรือว่ากำลังตามหานะคะ เครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกนะคะ อยากได้ที่มันอัตโนมัติอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ต้องตั้งค่า ไม่ต้องมานั่งเลือกโหลดเลือกรีเลย์ไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะคะ อยากจะใช้งานก็คือแบบว่า ต่อไฟเข้าต่อไฟออกนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าจะมีเบรกเกอร์ในตัวด้วยนะคะ จะมีเบรกเกอร์นะคะ ที่เป็น stabilizer ก็ bypass ในตัวนะคะ stabilizer เนี่ยเอาไว้ใช้งานเมื่อเวลาที่เราต่อไฟเข้าแล้วใช่ไหมคะ พอต่อไฟเข้าไปแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะให้เครื่องทำงานนะคะ เราก็ยกเบรกเกอร์นะคะ ที่เป็น stabilizer ขึ้น ส่วน bypass switch เนี่ยส่วนมากนะคะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าที่เราเนี่ยมีนะคะ bypass switch เนี่ยเวลาที่เราต้องการทำไมคะต่อตรงนะคะเหมือนว่าต้องการที่จะใช้ไฟต่อตรงโดยที่ไม่ผ่านเครื่องนะคะ หรือว่าในกรณีที่แบบว่าตอนนี้บ้านไฟไม่ตกแล้วอยากจะใช้ไฟโดยที่ไม่ผ่านเครื่องนะคะ หรือในกรณีที่ทำไมคะตอนนี้เนี่ยสมมตินะเครื่องมันเสียเครื่องมันพังพังสักประมาณตีสองตีสามอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะยกเบรกเกอร์นะคะ ที่เป็น bypass switch เนี่ย ยกขึ้นได้เลยนะคะเพื่อที่จะทำไมคะใช้งานนะคะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเราก่อนก็ได้นะคะอย่างเช่นแบบอ่ะจะเปิดพัดลมนอนไปก่อนนะคะให้รอยันเช้าอะไรเงี้ยโทรหา Dr. Green นะคะหรือว่าจะโทรตามช่างนะคะมาดูเบื้องต้นแบบนี้ก็ได้นะคะและตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าหม้อแปลงนะคะขดลวดเต็ม วัตต์เต็มนะคะแอมเต็มอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าเป็นอินเดียแท้นะคะสามารถที่จะแก้ปัญหานะคะไฟตกไฟเกินไฟกระชากไฟไม่นิ่ง หรือเขาเรียกว่าไฟไม่เสถียรนะคะไฟมาไม่เต็มที่นะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะแนะนำนะคะให้มาใช้นะคะเครื่องกันไฟตกเครื่องแก้ไฟตก Dr. Green นะคะ MICROTEK ตัวนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าจะใช้รุ่นวีการ์ดนะคะหรือว่าจะใช้รุ่นพวก servo นะคะก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะและที่สำคัญนะคะ Dr. Green เนี่ยนะคะเรามีหลายรุ่นหลายตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น ห้า เค สิบ เค นะคะ ยี่สิบ เค สามสิบ เค อันนี้มีหมดเลยนะคะหรือว่าบางคนนะคะจะเอาไปใช้นะคะไม่ว่าจะเอาไปใช้ที่อ่าเขาเรียกว่าที่สวนนะคะอยากได้ตัวใหญ่นะคะหรือว่าจะไปใช้คุมนะคะเป็นพวกเครื่องเสียงกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะคะเพื่อที่จะให้ไปปรับไฟนะคะทำให้เครื่องเสียงเราเนี่ยทำไมคะทำให้เสียงใสเสียงกังวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถไปใช้ได้นะคะหรือว่าจะไปใช้นะคะควบคุมปั๊มน้ำนะคะไม่ว่าที่สวนนะคะที่บ้านนะคะหรือว่าจะเป็นที่รีสอร์ทโฮมสเตย์ร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปใช้ได้เอาไปใช้งานได้นะคะเพราะว่าสามารถที่จะปรับและเพิ่มไฟนะคะให้ไวและก็อัตโนมัติอย่างแท้จริงนะคะต้อง Dr. Green นะคะและที่สำคัญนะคะรีวิวมีเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะผ่านทางช่อง YouTube Doctor Green Channel นะคะหรือว่าจะเป็นอะไรคะเพจ Facebook Doctor Green นะคะหรือว่าจะเป็นอะไรคะทุกคนช่องทางทาง TikTok นะคะเราก็มีนะคะหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้าไปสั่งกันง่ายๆนะคะที่ไม่ว่าจะเป็น Lazada นะคะหรือว่าจะเป็น Shopee นะคะหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่า My Shop นะคะของ ไลน์ โอ เอ Doctor Green นะคะหรือว่าจะเป็นอะไรคะ TikTok Shop อันนี้ก็ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเป็นเครื่องกันไฟตกนะคะจะไปคุมเฉพาะจุด หรือจะคุมในบ้านนะคะหรือว่าจะคุมเฉพาะแอร์นะคะของเราก็มีนะคะที่เป็นตัวสำหรับแอร์เฉพาะแอร์เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรคะคุมควบคุมแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะคะแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะหรือว่าจะเอาไปใช้นะคะกับแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะหรือว่าจะใช้กับแอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะคะเพื่อที่จะให้ตัวนี้เนี่ยมันปรับไฟเพิ่มไฟให้เรานะคะให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรนะคะมี ก็คือมันจะไม่มีปัญหาพวกเครื่องเสียเครื่องพังเพราะปัญหาไฟตกจะไม่มีอีกแล้วนะคะและไม่ต้องไปตามช่างเรียกช่างมาแล้วว่าทำไมเนี่ยหลอดไฟขาดบ่อยนะคะพัดลมหมุนเบาหมุนค่อยหมุนช้าอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปเรียกแล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยแก้ปัญหาแล้วนะคะจากต้นเหตุก็คือปัญหาเรื่องไฟตกนะคะเราสามารถที่จะแก้ปัญหาไฟตกได้แบบด้วยตัวเองนะคะถ้าลูกค้าเนี่ยเข้ามาปรึกษากับทาง Doctor Green นะคะเพราะว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้นะคะด้วยเครื่องนี้ และที่สำคัญนะคะไม่ว่าใครนะคะที่ใช้งานนะคะเกี่ยวกับโดรนการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าใช้เครื่องปั่นไฟนะคะเวลาที่จะไปชาร์จโดรนอย่างเงี้ยค่ะพวกหัวชาร์จหรือว่าเครื่องชาร์จโดรนเนี่ยมันแพงใช่ไหมคะมูลค่ามันก็คือเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะไม่อยากให้ตัวชาร์จโดรนเนี่ยมันมีปัญหาเพราะเวลาที่ไฟเกินเข้ามาหรือว่าไฟตกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้ไฟกระชากมันทำให้เครื่องชาร์จโดรนเสียนะคะก็แนะนำนะคะให้มีนะคะเป็นเครื่องแก้ปัญหาไฟตกเครื่องกันไฟตก Doctor Green นะคะเอาไว้สักตัวหนึ่งนะคะเพื่อที่จะทำไมคะแก้ปัญหานะคะให้ถูกจุดนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยนะคะไปเขาเรียกว่าไปฉีดยาหรือว่าไปใช้โดรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะทำไมคะไปแบบเขาเรียกว่าเหมือนไปนาไปทุ่งนาไปกลางทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือไม่มีไฟบ้านนะคะบางที่เนี่ยไม่มีไฟเข้าเลยใช่ไหมคะต้องใช้เครื่องปั่นเอ่อเครื่องปั่นไฟเท่านั้นนะคะก็แนะนำว่าให้ใช้นะคะเครื่องกันไฟตกของเรานะคะเอาไปควบคุมนะคะเวลาไฟตกไฟเกินไฟกระชากเครื่องปั่นไฟเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะควบคุมได้นะคะปรับได้เพิ่มได้อัตโนมัตินะคะที่สำคัญนะคะในกรณีที่ เรามีไฟที่มันไม่ตกแล้วกันนะคะในกรณีบอกเอ้ยเครื่องปั่นไฟวันนี้เนี่ยมันทำงานดีมากน่ารักมากนะคะบอกว่าเฮ้ยไฟไม่ตกเลยนะคะเราอยากจะทำไหมคะต่อตรงยกเบรกเกอร์ bypass service ขึ้นนะคะแค่นี้เองค่ะเราก็สามารถที่จะทำไหมคะใช้ไฟต่อตรงได้เลยนะคะง่ายๆนะคะหรือในกรณีที่แบบว่าอะ ฉันกลัวจังเลยนะคะว่ามันจะตกอีกนะคะมันจะกระชากอีกนะคะก็แนะนำนะคะให้ทุกคนเนี่ยนะคะยกเบรกเกอร์นะคะที่เป็น stabilizer ขึ้นใช่ไหมคะถ้าเป็น stabilizer ขึ้นเนี่ยนะคะมาเวลาที่ไฟตก ไฟเกินไฟกระชาก เครื่องจะทำหน้าที่นะคะอัตโนมัตินะคะปรับไฟเพิ่มไฟอัตโนมัติอย่างแท้จริงนะคะแบบว่าปรับไฟให้ไวเลยนะคะปรับขึ้นเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะไม่ว่าไฟจะตกมาจะเกินมาจะกระชากมานะคะมันจะช่วยถนอมนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะคะไม่ให้พังไม่ให้เสียเพราะปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือชาญฉลาดด้วยพวกไมโครโปรเซสเซอร์สมองกลนะคะที่ชาญฉลาดอยู่ในตัวเครื่องนะคะแล้วก็จะเป็นระบบรีเลย์นะคะขนาดใหญ่ปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวนะคะในตัวนี้นะคะก็คือในตัวเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยมันปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวเนี่ยก็เหมาะมากนะคะจะใช้กับแอร์ หรือว่าปั๊มน้ำนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านในสวนเกษตรนะคะ หรือในฟาร์มต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าราคาไม่แพงนะคะ ตัวละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกทีนะคะว่าสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือเท่าไหร่คะ เก้าสิบ โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินนะคะที่เข้ามาเนี่ยสามร้อย โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟนะคะ ไวอัตโนมัติอย่างแท้จริงนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะสั่งจะซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสองสองเก้า นะคะ หรือว่าจะโทรนะคะที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสามหกหก นะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ หรือ